รัฐบาล มีมติ ปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวตามความจำเป็นพื้นฐานสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้แจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว7124ลงวันที่26กันยายน2565นะครับ เป็นการแจ้งมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวตามความจำเป็นพื้นฐานทีนี้เขาปรับอัตราอย่างไรบ้างเนี่ยเราไปดูเอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ ซึ่งเอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยใน อัตราเงินอุดหนุน ปีที่1ก็คือในตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับ นักเรียนนะครับทั้งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงระดับปวชเลยนะครับ เงินอุดหนุนเรามาดูในปีแรกกันก่อนนะครับซึ่งเขา อุดหนุนแบบเป็นขั้นบันไดนะครับไปจนถึงปี59เลยทีนี้ในปีงบประมาณ 2566 เนี่ย ถ้าเป็นการศึกษา ในระบบเนี่ยนะครับการศึกษาก่อนประถมศึกษา นะครับก็คือ ตั้งแต่ในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับ เขาจะอุดหนุน ในเรื่องของค่าจัดการเรียนการสอนเนี่ย หัวละ 1,734 บาทจากเดิมเนี่ย 1,700 บาทต่อคนนะครับก็เป็น 1,734 บาทค่าอุปกรณ์การเรียนเนี่ย290 บาทค่าเครื่องแบบนักเรียน325 บาทค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน438 บาทนี่ก่อนประถมศึกษานะครับในระดับประถมศึกษาเนี่ยค่าจัดการเรียนการสอน 1,938 บาทค่าอุปกรณ์440ค่าเครื่องแบบ400ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน489 บาท ในระดับมัธยมศึกษานะครับค่าจัดการเรียนการสอน 3,570 บาทค่าอุปกรณ์520ค่าเครื่องแบบ500 บาทค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน897 บาท มัธยมศึกษาตอนปลายค่าจัดการเรียนการสอน 3,876 บาทค่าอุปกรณ์520 บาท ค่าเครื่องแบบ550 บาทค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน969 บาทนะครับอันนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของระดับปวชนะครับ ระดับปวชเนี่ย ในสาขาอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมสิ่งทอเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยค่าจัดการเรียนการสอน 6,630 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 520 บาท ค่าเครื่องแบบ 950 บาท ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ย969 บาท ในสาขาพาณิชยกรรมในระดับปวชเนี่ยค่าจัดการเรียนการสอน 4,998 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 520 บาท ค่าเครื่องแบบนักเรียน 950 บาท ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ย969 บาท สาขาคหกรรมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ค่าจัดการเรียนการสอน 5,610 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 520 บาท ค่าเครื่องแบบ 950 บาท ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 969 บาท ต่อมาในสาขาศิลปกรรม อุตสาหกรรม บันเทิงและดนตรี ค่าจัดการเรียนการสอน 6,324 บาท ค่าอุปกรณ์ 520 ค่าเครื่องแบบ 950 ค่ากิจกรรมพัฒนา 969 บาท สาขาประมงและเกษตรกรรม ค่าจัดการเรียนการสอนเนี่ย 6,018 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 520 บาท ค่าเครื่องแบบ 950 บาท ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 969 บาท สาขาเกษตรกรรมปฏิรูป ค่าจัดการเรียนการสอน 12,138 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 520 บาท ค่าเครื่องแบบ 950 บาท ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 969 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นเงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 เป็นการจัดการศึกษาในระบบนะครับ ทั้งก่อนระดับประถมศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลาย ระดับอาชีวศึกษาหรือในระดับปวชนะครับ ก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ